โอ้ย
พี่บอส
นี่ทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
พี่บอส หนูเคยบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าถ้ายังไม่อาบน้ำเนี่ยห้ามขึ้นมาบนเตียงของหนู
ฮะ เตียงหนูเหรอแต่นี่มันบ้านพี่นะ
บ้านหลังเนี้ย พ่อกับแม่หนูเขาเป็นคนซื้อให้ มันจะไปเป็นของพี่ได้ยังไง
เดี๋ยวสิ หนูจะไปไหนเหรอ
หนูก็แค่อยากจะออกไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยไม่อยากอยู่ในห้องที่มันสกปรก พี่บอส แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ทั้งหมดให้เสร็จก่อนที่หนูจะกลับมาด้วย
เดี๋ยวสิตั๊กมาคุยก่อนตั๊กตั๊ก
บอส ทำไมแกมานอนอยู่ที่นี่ล่ะ
ก็ตั๊กอะดีแม่ไล่ผมมานอนตรงเนี้ย คงคิดว่าพ่อแม่มันรวยมากมั้งเลยจะดูถูกใครก็ได้เนี่ย
คุณตั๊กคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ เออ ฉันโอนไปให้เธอแล้วนะ ค่าแรงห้าร้อยอ่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
นี่ตั๊ก หนูจะจ้างทำไมตั้งห้าร้อยอ่ะบ้านก็หลังแค่นี้ก็ทำเองดี
แล้วพี่จะบ่นทำไมเนี่ย หนูใช้เงินหนูไม่ใช่เงินพี่ซะหน่อย
เออ แล้วแม่บอกว่าจะพาลูกไปอำเภอนี่ไปทำอะไร
ก็จะไปเปลี่ยนนามสกุลให้ลูกไง ลูก หนูไม่ต้องเป็นห่วงนะ พ่อเนี่ยเขาให้ชีวิตที่ดีแล้วก็การศึกษาที่ดีกับหนูไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่ให้เอง เพราะว่าแม่มีตังค์
มันก็เพิ่งอนุบาลจะเรียนที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละเอกชนมันแพงจะตาย
พี่รู้อะไรไหม ว่าอนุบาลเนี่ย มันคือรากฐานของการเรียนรู้เลยนะ มันก็ควรจะเริ่มต้นดีๆสิ ลูกจะได้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ อีกอย่าง พี่จะกังวลไปทำไม ไม่ได้ใช้เงินพี่ซะหน่อย
แม่ดูดิดูสิ่งที่มันทำกับผมที่ผ่านมาผมดูแลดีมาตลอดนะอยากได้อะไรก็ซื้อให้อยากกินอะไรก็พาไปกิน แล้วดูสิ่งที่มันทำกับผมสิไม่ให้มานอนตรงเนี้ย
เออเดี๋ยวแม่กับพี่บอสคุยก่อนเลยนะ เดี๋ยวหนูมา
ยศ นี่แกจะออกไปหาไอ้ไฟมันอีกแล้วใช่ไหม แม่บอกให้แกเลิกกับมันแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันส่งเสียแกให้เรียนจบป.ตรีเพื่อที่จะให้มีแฟนจบม.ปลายเนี่ยนะ อายุมันก็มากกว่าแกตั้งสิบปี ค่าสินสอดสี่แสนที่ฉันเรียกไปเนี่ยมันยังไม่มีปัญญา แล้วมันจะมีปัญญามาเลี้ยงแกเหรอ
ไข่มุก ทำตามที่แม่บอกเลยนะผู้หญิงร้อยละเก้าสิบเก้าเนี่ยที่มีแฟนมันจนกว่าเนี่ยชีวิตมันลำบากหมดนั่นแหละ หนูคิดจริงเหรอว่ามันจะขอบคุณหนูที่ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นอ่ะไม่มีทางอ่ะไอ้พวกนี้ชอบโชว์พาวว่าตัวเองมีความสามารถดูแลผู้หญิงได้ขี้โม้ไปวันๆเนี่ย
ใช่ คนแบบนี้เนี่ย ชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่น แค่นั้นยังไม่พอนะ ยังมีหน้ามาดูถูกกันอีก ถ้าเธอไม่เชื่อเนี่ย ก็ดูพี่ชายเธอเป็นตัวอย่างสิไข่มุก พี่บอส หนูใส่ชุดนี้ไปงานวันเกิดแพมเป็นไงบ้าง สวยไหม
อ๋อชุดนี้เหรอพี่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะพอมันเปิดไหล่แล้วมันดูอ้วนอ่ะพี่ว่าเปลี่ยนดีกว่า
อืมงั้นเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนก่อนนะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อพี่ไปเก็บเสื้อหนูมาพอดีเลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกันสีสันมันสดใสดีอ่ะแล้วก็ไอ้พวกเครื่องแต่งหน้าเนี่ยลบออกให้หมดเลยนะพี่ชอบเวลาหน้าสดหนูสวยกว่า
ค่ะ แพม สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณนะ
เป็นไงชอบไหม
ตั๊กถ้าแกไม่อยากให้ของขวัญฉันอะไม่ต้องให้ก็ได้นะ จะเอาของปลอมมาให้แบบเนี้ยมันเสียความรู้สึกนะเว้ย
ฮะของปลอมเหรอ เฮ้ยเป็นไปได้ไงอะแล้วก็ไม่ใช่ใบนี้ด้วย เออ แพมคือว่าฉันขอโทษด้วยนะ งั้นเดี๋ยวฉันโอนเงินให้แทนแล้วกัน
มานี่ นี่ตัก จะโอนให้ทำไมอ่ะเงินเดือนก็ยังไม่ออกค่าผ่อนรถก็ยังไม่ได้จ่ายเลย
โอ๊ย โอ๊ยแม่พี่บอสมายังอะ
โอ้ยเดี๋ยวก็มาแหละรถติดอยู่ละมั้ง
เออบวกเลยตามมาดิ
โอ๊ย
เย้ชนะแล้ว <laughs> ได้ด้วยได้ด้วย
แม่หนูว่าหนูไม่ไหวแล้วอะแม่ช่วยไปตามหมอให้หน่อยได้ไหมหนูอยากฉีดยาแก้ปวดแล้วอะ
ตาคลอดลูกมันก็แบบนี้แหละ แรกๆมันก็เจ็บนิดเดียวอดทนเอาหน่อยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแหละ ตอนแม่เองคลอดต้องสองท้องยังไม่เห็นต้องฉีดยาเลย เออ เดี๋ยวแม่ไปเรียกหมอให้ วาย
ฮัลโหลครับแม่ ตั๊กเป็นไงบ้างคลอดยังครับ
ยังเลยตอนเนี้ยแกไม่ต้องรีบมานะตั๊กมันร้องแต่จะให้หมอฉีดยาแก้ปวดอยู่นั่นแหละ
ยาแก้ปวดเหรอแล้วเข็มเท่าไหร่อะแม่
โอ้ยจะเข็มเท่าไหร่ก็ช่างเถอะแม่จะปล่อยให้ตั๊กมันลิ้มรสความเจ็บปวดของการคลอดลูกซะบ้าง ต่อไปอ่ะมันจะได้ไม่ต้องมาดื้อแล้วก็มาบอกเลิกกับแกอีกไง
โอเคแม่แม่นี่สุดยอดจริงเลย แค่นี้ก่อนนะครับ
พี่บอส หนูว่าหนูเนี่ยจะให้ลูกหย่านมแล้วนะหนูจะได้ออกไปหางานทำไง
ที่รัก หนูเป็นแม่คนแล้วนะสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือดูแลลูกกับดูแลบ้านให้ดีก็พอแล้วเรื่องงานไม่ต้องห่วง
แต่ว่า
ทำไมเหรอหนูไม่เชื่อใจพี่เหรอ ปล่อยให้เป็นหน้าที่พี่นะ อ๋อที่ภาพมาทั้งหมดเนี่ยรังเกียจที่พี่มันจนใช่ปะ
ถ้าหนูรังเกียจที่พี่จนเนี่ยหนูจะแต่งงานกับพี่ทำไมแถมยังมีลูกให้อีกด้วย แต่พี่ไม่คิดจะขอบคุณเลยสักคำเอาแต่กดขี่รังแกผู้หญิงเพื่อให้ตัวเองดูเก่งใช่ไหมล่ะ
นี่พี่บอสตอนที่พี่ลำบากเนี่ยมีใครคอยช่วยเหลือพี่บ้างไหม ก็มีแต่พี่ตั๊กเขานี่แหละที่คอยช่วยเหลือพี่ตลอดอะ แถมพ่อแม่พี่ตั๊กเขายังช่วยพี่อีกด้วยนะ
แต่เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วจะพูดถึงมันทำไมหนูอย่าลืมสิตลอดหลายปีที่ผ่านมาพี่เป็นคนเลี้ยงดูหนูนะ
เลี้ยงดูแบบกดขี่แบบเนี้ยหนูก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยทำบ้าอะไรเนี่ย
พ่อคะมะม่วงนี้ไม่ค่อยหวานเลยอะน่าจะขายออกยากแล้วนะลดราคาให้ฉันหน่อยสิ
จะบ้าเหรอของซื้อของขายนะเว้ย
เออ ฉันสัญญานะคะว่าถ้าพ่อค้าลดให้ฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาซื้อบ่อยๆเลย
นี่เลย มันก็แค่มะม่วงไม่กี่บาทจะจ่ายไปเถอะจะต่อราคาทำไมอายเขานุ้ย
พี่บอส ก็พี่อะให้เงินเดือนหนูใช้จ่ายภายในบ้านแค่เดือนละห้าพันเองนะ ถ้าหนูไม่ประหยัดแบบเนี้ยมันจะไปพอใช้อะไรล่ะ
ใช้คำว่าเดือนละห้าพันเหรอ คิดว่าเงินมันหาง่ายมากเลย ตัวเองไม่ได้หานี่ก็เลยไม่เข้าใจอ่ะ
หนูเคยบอกพี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าหนูเนี่ยออกไปหางานทำเองก็ได้
เฮ้ย ตกลงจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยไม่ยิ่งเกะกะหน้าร้านอยู่ได้มันจะขายของนะเว้ย
มันก็ซื้อไปคนเดียวเลยนะกลับบ้านแล้ว เอออย่าลืมทุเรียนที่แม่ชอบด้วยซื้อมาฝาก
ตกลงเอาไงเนี่ยซื้อไหม
ตอนนั้นหนูยังเด็กไงยังไร้เดียงสา คิดว่าไม่มีเงินเนี่ยก็ไม่เป็นไรมีแค่ความรักอย่างเดียวก็พอ แต่ตอนนี้เนี่ยเวลามันพิสูจน์ได้เห็นแล้วไงว่าพี่เนี่ยแม่งโคตรเห็นแก่ตัวเลย จนไม่พอนะไม้เซ็ก็เหี้ย
อย่ามาว่าบอสแบบนี้นะแกแต่งเข้าบ้านเราแกก็ต้องใช้วิถีแบบบ้านเราสิ
ที่แท้แม่เองก็รู้นี่ว่าหนูแต่งกับเฮีย ก็เลยต้องมาเจอวิถีชีวิตเฮียแบบนี้ไง
นี่มันจะบ้าเกินไปแล้วนะ
ใส่หัวออกจากบ้านฉันไปได้แล้ว
ไม่ไปเว้ยนี่มันบ้านลูกชายกู
อย่าหาว่าฉันใจร้ายนะ
แม่ กลับกันเถอะครับ ขอโทษครับ